ผมเป็นเทรนเนอร์มงคลประชามงคลสัมพันธ์
มงคลประชากำลังซ้อมอยู่นี่ป่ะครับ
ครับกำลังซ้อมเสร็จพอดีครับ
ซ้อมวงเล็กนะครับผม
ครับวงเล็กครับ
ครับ คิดว่าการซ้อมครั้งนี้ซึ่งเราเตรียมตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับ
ปีที่แล้วเตรียมตัวดีกว่าแต่ปีนี้มันผ่าเข่าไปแล้วก็มามันพักไป8
อ๋อ
เดือน
ครับ
แล้วก็มาวิ่งครั้งสุดท้ายเข้าที่สองครั้ง แล้วมันไม่ค่อยไปติดต่อ
คือการฟิตซ้อมมันไม่ต่อเนื่องใช่ไหมครับ
มันต่อเนื่องครับมันไม่ต่อเนื่อง
ครับแล้วเรามีในเมื่อไม่ต่อเนื่องเรามีวิธีแก้ไขยังไงครับ
ซ้อมไปตามสเต็ปมัน
ครับผม
ซ้อมแบบว่าไม่ให้มันเจ็บเพราะว่าม้ามีตำหนิก็ซ้อมแบบว่าอาศัย
อ๋อ ครับ
ว่ายน้ำมันเยอะครับ
แล้วคิดว่า ครั้งเนี้ย
ครับ
ซึ่งเป็นเงินรางวัลสูงสุดเนี่ย พี่กลัวม้าตัวไหนมั่ง
ก็
ซึ่งคิดว่าจะเป็น
การเตรียมตัวก็มีขนใจณัฐภพ
นติภพ
ก็ นันทวัน
แล้วเราเตรียมพลขี่ไว้คือใครพอจะเปิดเผยได้ไหม
สันติภาพ
สันติภาพนะ
กับเป็นคู่ขาที่ขี่ดีตลอด
ครับซึ่งขณะนี้ที่ซึ่งผมทีมงานพามาชมเนี่ย
ครับ ครับ
คิดว่าตอนนี้ความสมบูรณ์ของม้าประมาณครับ พอจะบอกได้ไหม
ประมาณ 90%
90% เลยการเตรียมตัวในครั้งนี้ซ้อมอย่างนี้ทุกวันแล้วมีวิธีการซ้อมอย่างไรบ้างพอจะเปิดเผยได้ไหมเคล็ดลับนิดนึง
ซ้อมแบบ ลงขอบแบบว่า ซ้อมวงเล็กแล้วก็ออกวงใหญ่2 รอบ
อ๋อครับ
แล้วมัน
ทำไมเอาเด็กคนนี้ซ้อม
ว่าเป็นจ็อกกี้
อ้าวว่า
เป็นสันติภาพ
แล้วเขาเป็นผู้ขี่หรือเปล่า
เป็นผู้ขี่
ผู้ขี่ด้วย
ครับ
เออไม่น่าถามเลย
ไอ้นี่มันขี่
เออทำไมไม่เอาเท
ส่วนมากไอ้
ไอติง
นขี่เองอะ
ไอติงไอติงไอติง
แต่ส่วนมากไอ้ติงเป็นคนขี่
ค่ะ ไอติงขี่ประจำ
ขี่ประจำขี่ชนะประจำ
ครับ
อ๋อคือเขาลงรอยกัน
ใช่ต้องรอกัน
เขาลงรอยกัน
เขาวางตัวจ็อกกี้แต่ละมาแต่ละตัวแต่ละตัวไว้อยู่แล้ว
ใช่
คนนี้ขี่วันถ้วยแน่นอน
แน่นอน
ไม่มีเปลี่ยน
100% ครับ
อ้าว
ขี่เองซ้อมเอง
ซ้อมเองทุกอย่างมาซ้อม
ขี่ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
<coughs> ซ้อม2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ ใช่
ตัวพี่คือมงคลพันธ์
แต่
มีแผนการขี่ไว้ยังครับในใจ
<coughs> มันระยะไกลมันไอตัวนี้มันยังไม่เคยวิ่งระยะไกล
จะให้วิ่ง
วิ่ง
นำเลยหรือว่าเกาะไปเรื่อยๆ
ไม่นำให้ขี่ตัวที่ 4ที่5
ที่ 4ที่ 5
มาขี่หน้าตรงนิดเดียว
แต่ตอนเนี้ยความสมบูรณ์มามันถึงขนาดไหนแล้วพี่
90%
90
ครับ
ยังไม่เต็มร้อยเหรอพี่ทำไม
90% คือ มาที่ดู
ยังไม่เต็มร้อย
แล้วเกรงๆมีตัวไหน
ก็มีไอ้ณัฐภพนันทวัน
ขวัญใจนิติภพนันทวัน
ครับแค่นั้นตัวอื่นไม่น่ากลัว
10% ที่หายไปไหนอะ
อีก 10% อ่ะ
มันไม่ติดประต่อมันพักมั่ง
10% ที่หายไปไหน
อ๋อมามันพักซ้อมไปบ้าง
บางทีมัน มีเจ็บมีอะไรนิดหน่อย
คือซ้อมไม่ต่อเนื่อง
ได้ว่ายน้ำได้อะไรกันนั้น
แต่คือม้าของเรามันมีโอกาสได้วิ่งถ้วยไงคือต้องวิ่งยังไงต้องวิ่งแหละ
ใช่ ครับ
โอกาสสุดท้ายแล้วไง
อืม
แต่ว่าปล่อยก็พี่มันไม่เคยแพ้พี่มัน
อ๋อปล่อยยังไม่เคยแพ้พี่เลยนะ
ฮะ
ปล่อยคู่กันตลอด
พี่เป็นคนสัมพันธ์นะ
ปล่อย
ปล่อยรอบเลย
วงใหญ่รอบ ไม่แพ้ด้วยเหรอ
ไม่แพ้
ว่า
ไม่เคยแพ้
ปล่อย 45 เซนไม่แพ้
ไม่แพ้
ครับ แต่ว่ามัน
45 เซน
มี ปล่อยไปก็มีขัดข้องนิดหน่อยแล้วก็พักไป 2-3 วันแล้วก็ซ้อมปกติ
นี่คาดว่าอีกประมาณเลยประมาณอีกสัก2 สัปดาห์เนี่ย
2 สัปดาห์
ดูแล้ว ความพร้อมจะถึง100ไหม
เดี๋ยวดูอีก2 อาทิตย์
ก็ต้องดู
ดูอีก
แต่มาแข่งก็แข่งแน่อยู่แล้ว
แข่ง1,000,000%ครับ
10% อีกแค่ 10% นะไม่มีลดอยู่แล้วยัง
ใช่
10%
ใช่
ไงก็
เนี่ยเฮียเขาให้
ใช่
100% อยู่แล้วมาทั้งสองตัว
ครับ
เพราะนั่งคุยกับเฮียก็บอกมาผมมาลงแล้วก็ช่วยเชียร์ก็แล้วกัน
ใช่ ใช่
ถ้าสมมุติว่าสันติภาพเนี่ยไม่พร้อมจริงๆวันนั้นคิดว่าใครจะเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับม้าตัวนี้ที่สุด
จ็อกกี้มือสองอ่ะ
มือสอง
มือสองเลย
มันก็จะมันไปขี่ตัวอื่นหมดอ่ะ
อันนั้น
เอาว่าที่พร้อมดีกว่าครับที่พร้อม ถึงจะขี่ตัวอื่นก็ขอให้เป็นพร้อม
อาจจะมีอะไรเหมือนเป็นมีชัยธัญญาอะไรอย่างเงี้ย
ธัญญา
เพราะได้
88มันจะเกินเปล่า ถ้าไม่จริงเพราะก็ธัญญา
ธัญญา
ธัญญะแต่อาจมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ครับ น้ำหนัก
แต่ว่าธัญญะคุณต้องเตรียมตัวไว้พอให้พร้อมนะทำตัวให้พร้อมนะ
ใช่
ใช่
ใช่ตัวมันหนัก
ตัวมันหนัก
ใช่มันต้องขี่ม้าหนักตัวมันใหญ่
เพราะช่วงนี้เขาได้ขี่ม้าน้อยธัญญามันขี่ม้าน้อยไม่ได้ขี่ม้าเยอะเหมือนเมื่อก่อน
ครับ ไม่ค่อยขี่มัน <coughs> ครับ
พอคุมน้ำหนัก
คือธัญญาเนี่ยตัวหนัก
ไม่ได้
ใช่
ตัวหนักคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม
แต่เวลาขี่ ไม่หนักนะ
ใช่
ขี่ไม่หนัก
สุภาเขาไปขี่ตัวอื่นใช่ไหมอากาสตาอะไร
เอา แล้ว
คนที่สามคือสุภา ที่เราคิดไว้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ผมตั้งใจถ้าเป็นพวกไอติงไปขี่ผมชอบสุภา
เพราะถ้าจ็อกกี้ในดวงใจคือสุภาเขาคุมเกมการขี่อะไรทุกอย่างเขาดี
แสดงว่าสุภา
ครับพอดีประสบการณ์เขาเยอะ
จำไว้นะสุภาเดี๋ยวเราจะต้องไปถามว่าทำไมถึงเป็น
ครับ
เขาขี่อากัสตาไง
ดวงใจเออ
ขี่อากาตาเดี๋ยวต้องไปเจอกันอากาตา
เจอกัน
ถ้าไอติง
แล้วพี่นพเคยเทรนม้าถ้วยไหนบ้างหรือยังนอกจากการแข่งครั้งนี้
ช่วยดินดามาตัวของเตย
อ๋อ
ชนะ
ชื่อลินดา
ครับรามลาคบ
ช่วยรามราคบ
มงคลสัมพันธ์2ถ้วย
สองถ้วย
2 ถ้วยแล้วก็
มงคลสัมพันธ์เพิ่งล่าสุด
ครับ ชัยประเสริฐ
ชัยประเสริฐ
ครับถ้วย45 เซน
ครับแล้วม้าตัวไหนที่เป็นม้าที่อยู่ในหัวใจว่าคิดว่าดีที่สุดของการเทรน
ชอบลินดา
ลินดา
เป็นม้าใจสู้
ทำไมครับ
ช
กี่ปีแล้วเนี่ยเกิดไม่ทันเลย
นะห่าง มาของเตยโตของเตย
นานแล้ว นานแล้วนานแล้ว
ของม้าของโตของเตยชื่อลินดา
ครับชนะถ้วยแล้วก็ชนะดาร์บี้ที่2
อืม
ใช่
เนี่ยคือเนี่ยอาจตัวนี้อาจจะ
ครับแค่นี้
ทำดาร์บี้ที่หนึ่งก็ได้
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
แล้วแต่วาสนาแล้ว
แล้วแต่บุญวาสนาโอ้นี่แค่ได้แข่งจนเวลาบอกจะไม่ได้แข่งอยู่แล้วได้กลับมาก็ได้แข่งถือว่า
ครับ
ครับพอมา
นี่ก็ ถือว่ามีวาสนาแล้ว
เพราะว่าแข้งขาไม่ค่อยดี
แต่ละตัว
อันนี้เราก็
มันผ่าเข่า
ถึงสนามไปแข่งดาร์บี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ยอมรับนะ
ใช่
พี่นะ
นี่เทรนเนอร์ยังบอกเงี้ยเจ้าของก็บอกเหมือนกัน
ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องไปผ่าเข่ามาก็ไม่น่ากลัวทุกตัว
โอ้โห วันนี้ฉลุยแล้ว
สู้ทุกตัวครับ
นี่มาบอกกันตรงพี่
ใจมันดีมาตอนนี้ มันที่แรกมันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
เป็น
ถ้าเป็นในสันติภาพสงสัยจะไม่ผิดหวัง
โอ้โห
นิดหนึ่ง
นี่
เอา
ไม่กลัวเต็งเหรอพี่บอกซะขนาด
นะครับ
ไม่กลัวละถ้วยอยากได้ถ้วยมากกว่าอยากชนะมากกว่า
ไม่กลัวแล้ว ขอให้มันได้เงินรางวัลนะคนเลี้ยงก็ได้เทรนเนอร์ก็ได้
เพราะเงินรางวัลเพิ่มด้วยสิ
ขอชนะนะขอชนะอย่างเดียว
เยอะใช่ใช่ครับ
สู้เพื่อชัยชนะเต็งไม่
ก็เหมือน
ใช่
กลัว
ที่เจ้าของม้าพูดบอกว่า มีเงินเท่าไหร่ไม่หาม้าเนี่ยที่ดีเนี่ย
ม้าดี
หายาก
หายากมาก
ๆหายาก
ครับ
นี่เฮียเป้งเป็นคนพูด
มันเก่ง
จะรวยเท่าไหร่ก็แล้วแต่
พี่น้องมันวิ่งทั้งคู่
แต่ถ้าอยู่วงการม้าบอกม้าตัวหนึ่ง ที่ดีๆหายาก
เพราะเฮียแกบอกแกเป็นคนโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือแกมีโอกาสได้มีม้าดีๆ